ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันค่ะ กับพี่โต้งพาเที่ยวทริป 2 วัน 1 คืนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มื้อเช้านี้เราจะไปกินอะไรที่ไหนดี พี่โต้งพาเที่ยวก็ออกจากจังหวัดพิษณุโลกกันตั้งแต่ตี 3เลยนะคะ เพื่อเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ในเช้าวันนี้ และร้านนี้ก็คือร้านแรกสำหรับมื้อเช้าของเรา ร้านรสดีเยี่ยมโคขุนค่ะ พี่โต้งเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาพบกับแก๊งของพี่โต้งพาเที่ยวที่มาด้วยกันในวันนี้ค่ะ ก็มีกันทั้งหมด 1 โหลนะคะ ประมาณค่ะ หนึ่งในนี้ก็มีสาวน้อยวัย 83 ปี ที่เขาอยากมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นานแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยว เขาก็ดูหลั่นล้ามากๆเลย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆร้านกันนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีโคขุนแล้วก็มีหมูตุ๋นต่างๆค่ะ และแถมยังมีของหวานให้เราได้เลือกมากมาย บริเวณหน้าร้านพี่โต้งก็เห็นว่าเขาจัดได้สะอาดสะอ้านดี ที่จอดรถพี่โต้งก็จอดตรงกันข้ามกับร้านเลยนะคะ ร้านอยู่ติดถนนแบบนี้เลย แต่วันนี้เราน่าจะมากันเป็นกลุ่มแรกๆ ก็ยังไม่มีลูกค้าท่านอื่นเลยค่ะ ก็เลยดู VIP มากๆเลยค่ะ แล้วก็นั่งกันเต็มร้านเลยเห็นไหมคะ สาวน้อยของพี่โต้งก็ดูหลั่นล้ามากกับอาหารตรงหน้า ที่เขาเรียกกันว่าชุดจัดเต็มค่ะ ชามใหญ่ๆแบบนี้เลย เขาจะมีชุดจัดเต็มชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนะคะ ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป และนี่ก็คือโคขุนที่เนื้อนุ่มๆค่ะ หอมๆเลย คำใหญ่ๆเลยนะคะ ล้นปากกันไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเส้นเล็กของพี่โต้งนะคะ อันนี้เป็นสั่งเป็นชุดใหญ่ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ชุดจัดเต็มค่ะ หลังจากอิ่มกันแล้วพี่โต้งก็พาทุกคนขึ้นไปที่ดอยสุเทพค่ะ ปรากฏว่าพอไปถึงรถก็ติดมากๆค่ะ จนต้องลงจากรถก่อนเลยทีเดียว แล้วปรากฏว่าหาที่จอดไม่ได้ จึงต้องส่งตัวแทนขึ้นไปไหว้พระธาตุค่ะ และพี่โต้งก็ได้โอกาสมาเก็บบรรยากาศรอบๆ หลังจากตัวแทนของเราไปไหว้พระธาตุเสร็จแล้ว รถก็ขับวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขับกลับมารับพวกเราค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดต่อไป ฝากติดตาม EP ที่ 2 ด้วยนะคะ